กลางหุบเขาที่ถูกหมอกปกคลุมมานานนับศตวรรษมีหญิงชรานามว่าแม่นางกะหลำที่คลอดลูกซึ่งแก่กว่าตัวเองถึง10 ปี แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความลึกลับของเวลาคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในตะเกียงทองคำและเสียงหัวเราะในหมอกยามค่ำคืน ใครกันแน่ที่เป็นลูกและใครคือผู้เฝ้าเวลา เรื่องนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาลหมอกหนาทึบปกคลุมทั่วหุบเขาเมืองร้างในยามรุ่งสาง เสียงลมหอบเย็นพัดผ่านยอดไม้เก่าแก่ กลิ่นชื้นของดินผสมกลิ่นหญ้าตายกระกรัง แม่นางกะหลำเดินช้าๆด้วยเท้าเปล่าที่แตะพื้นดินเย็นเยียบ ผมสีขาวของนางสะท้อนแสงเทาอ่อนจากท้องฟ้า เสื้อคลุมผ้าฝ้ายสีหม่นแนบกับร่างผอมบาง ในมือของนางถือกระบุงไม้ไผ่ที่ข้างในมีผ้าขาวห่อสิ่งหนึ่งไว้แน่น เสียงกระดิ่งเล็กดังแผ่วจากในผ้า นางชะงัก สายตาเหม่อมองไปยังโบสถ์เก่าที่ถูกหมอกกลืนกินครึ่งหนึ่ง เสียงกระดิ่งยังคงดัง แต่คราวนี้มีเสียงหัวเราะแหลมเล็กตามมา นางเม้มริมฝีปากแน่น เหงื่อซึมบนหน้าผากแม้ในอากาศเย็นจัด แม่นางกะหลำสูดลมหายใจลึก แล้วก้าวเท้าเข้าไปในโบสถ์ พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดทุกครั้งที่นางเหยียบ แสงไฟจากตะเกียงเก่าที่แขวนอยู่ไหววูบ ราวกับจะดับ บนผนังมีภาพจิตรกรรมเก่าของหญิงคนหนึ่ง ใบหน้าเหมือนแม่นางกะหลำ แต่ในภาพเธออายุน้อยกว่านางเกือบครึ่งศตวรรษ นางวางกระบุงไม้ไผ่ลงตรงแท่นบูชา คลี่ผ้าขาวออกช้าๆ ทารกหญิงนอนอยู่ภายใน แต่ผิวของเด็กนั้นเหี่ยวย่น และเส้นผมดำยาวถึงบ่า แม่นางกะหลำสั่นสะท้าน ดวงตาของทานกลืมขึ้น แววตานั้นเต็มไปด้วยแววแก่ชรา ริมฝีปากเด็กขยับ เปล่งเสียงแหบแห้งราวหญิงชราอายุหลายสิบปี แม่หนูรอนานแล้ว แม่นางกะหลำถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก นางจ้องมองเด็กคนนั้น แล้วน้ำตาก็ไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากเด็กในกระบุง แต่จากทั่วทั้งโบสถ์ ผนังเริ่มสั่น เงาผู้หญิงหลายคนปรากฏขึ้นจากฝุ่นหมอก ทุกเงามีใบหน้าเหมือนแม่นางกะหลำ พวกเธอเดินวนรอบนาง เสียงพึมพำแผ่วดังขึ้น เจ้าทำผิดอีกครั้ง เจ้าคลอดลูกของเวลา แม่นางกะหลำทรุดตัวลง มือสั่นจนแทบจับตะเกียงไม่อยู่ เปลวไฟสั่นไหวแรง เงาเด็กหญิงในกระบุงเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ร่างของเธอกลายเป็นหญิงสาวอายุราว40 ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนัง แม่นางกะหลำเงยหน้าขึ้นมอง หญิงสาวคนนั้นยิ้ม ยิ้มที่เหมือนนางในวัยสาวทุกประการ เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนในความเงียบ นางรู้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ลูกของตน แต่เป็นตนเองจากอีกเวลา เวลาที่นางไม่ควรแตะต้องอีกครั้ง หญิงสาวยื่นมือมา สัมผัสแก้มเหี่ยวย่นของแม่นางกะหลำเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งละลายบนผิวหนังที่ไม่ไฟ และทันใดนั้น ร่างของแม่นางกะหลำแข็งค้าง เลือดในกายเหมือนหยุดไหล แววตาของหญิงสาวตรงหน้าทอประกายเรืองในความมืด เปล่งแสงบางอย่างออกมาจากใต้ผิว ราวกับแสงนั้นกำลังเต้นไหวจากภายในร่าง เสียงลมภายนอกโบสถ์เริ่มกรีดร้อง หน้าต่างไม้โบราณสั่นดังปังๆ ฝุ่นและเศษใบไม้ปลิววนในอากาศ ราวกับมีพลังบางอย่างกำลังตื่นขึ้น แม่นางกะหลำพยายามเอื้อมมือไปผลักหญิงสาว แต่สัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า นิ้วมือทะลุผ่านร่างนั้น ราวกับจับเงาของตัวเองในกระจกน้ำ หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นดังสะท้อนทั่วโบสถ์ แม่ไม่จำได้หรือว่าแม่เองคือข้า คำพูดนั้นกระแทกเข้าไปในหัวใจของนางเหมือนเสียงฟ้าผ่า แม่นางกะหลำส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าเพียงต้องการลูก ข้าไม่ต้องการย้อนเวลาอีก หญิงสาวก้าวเข้าใกล้ ฝ่าเท้าเปล่าเหยียบลงบนพื้นไม้ที่เย็นเยียบ ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวเสียงหัวใจของแม่นางกะหลำก็ดังแรงขึ้น จนเหมือนกลองแห่งพิธีบูชาโบราณ เธอเอื้อมมือจับตะเกียงในมือของแม่นางกะหลำ แล้วเปลวไฟในตะเกียงก็ลุกท่วมสูงขึ้น สีไฟเปลี่ยนจากเหลืองเป็นน้ำเงิน จากน้ำเงินกลายเป็นขาวเรืองเหมือนดวงตา ภาพรอบข้างเริ่มบิดเบือน ผนังโบสถ์พังทลาย แท่นบูชาแปรสภาพเป็นแผ่นหินโบราณ เต็มไปด้วยตัวอักษรที่ไม่มีใครอ่านออก เสียงพึมพำจากเงาหญิงทั้งหลายดังขึ้นอีกครั้ง พวกเธอยืนเรียงรายรอบทั้งสอง บางคนร้องไห้บางคนหัวเราะบางคนเงียบงัน ราวกับกำลังรอสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง หญิงสาวเอื้อมมือมาจับข้อมือของแม่นางกะหลำ สัมผัสนั้นแผ่กระจายความเย็นไปทั่วร่าง แม่นางกะหลำพยายามดิ้น แต่ขาไม่ขยับราวกับรากไม้ใต้พื้นดินพันธนาการไว้ เจ้าเคยสาบานไว้ว่าเจ้าจะไม่คลอดลูกของเวลาอีก เสียงของหญิงสาวแผ่วแต่ชัดเจน แต่เจ้าย้อนกลับมาเพื่อให้กำเนิดข้าอีกครั้ง แม่นางกะหลำสั่นสถาน นางจำได้ทั้งหมดทันที คืนหนึ่งในฤดูหนาวเมื่อหลายสิบปีก่อน นางทำพิธีต้องห้ามในหมู่บ้าน เพื่อขอให้ได้ลูกจากอดีตชาติกลับมาอยู่ด้วย นางคิดว่าพิธีนั้นจะให้กำเนิดลูก แต่แท้จริงแล้วพิธีนั้นเรียกตัวตนของนางเอง จากเวลาอื่นที่สูญหายไป เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง เธอกระซิบข้างหูของแม่นางกะหลำ เมื่อเวลาศพตัวเองโลกจะเริ่มนับถอยหลัง พื้นใต้เท้าเริ่มแตก รอยร้าวเรืองแสงสีแดงไหลไปทั่วโบสถ์ เสียงระฆังดังจากที่ไกล แต่กลับสะท้อนเหมือนอยู่ใกล้หู แม่นางกะหลำพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา หญิงสาวยิ้ม แม่ลูกแก่กว่าแม่เพราะข้ามาก่อนแม่เกิด สายหมอกหนาทึบพัดกรูกลับเข้ามาในโบสถ์ กลืนทั้งสองเข้าไปในความมืด มีเพียงเสียงร้องของเด็กทารกแผ่วเบาที่ดังขึ้นจากในหมอก ก่อนทุกอย่างจะนิ่งสนิทอีกครั้ง และตรงแท่นหินนั้น มีเพียงตะเกียงเก่า ที่เปลวไฟยังคงลุกไม่อย่างเงียบงัน ราวกับรอให้เวลาเดินซ้ำอีกครั้งในวงกลมเดิม แสงจากตะเกียงสั่นไหวราวกับหัวใจที่ยังเต้น ลมเย็นพัดลอดช่องไม้ของโบสถ์ เสียงหวีดหวิวคล้ายเสียงคร่ำครวญของใครบางคน หมอกยังหนาแน่น แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่หมอกธรรมดาอีกต่อไป มันเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังหายใจ จากหมอกนั้น เงาร่างของหญิงในชุดขาวเริ่มปรากฏขึ้นทีละคน ทุกคนมีใบหน้าเหมือนแม่นางกะหลำ แต่ต่างวัย บางคนเป็นสาว บางคนชรา บางคนดูเหมือนเพิ่งตาย พวกเธอเดินวนรอบแท่นหิน เสียงเท้าเบาแต่สม่ำเสมอ เหมือนจังหวะนาฬิกาที่นับถอยหลังสู่จุดจบ ตรงกลางแท่นหิน แม่นางกะหลำนั่งนิ่ง ในอ้อมแขนยังอุ้มผ้าขาวที่เคยห่อทารกไว้ แต่ตอนนี้ผ้าขาวนั้นกลายเป็นเถ้าถ่านละเอียด ควันบางๆลอยขึ้นจากรอยมือของนาง นางเงยหน้าช้าๆ มองไปยังร่างของหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า หญิงสาวคนนั้นยืนสงบนิ่ง แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรมองเห็น เจ้าจะทำอย่างไรกับเวลา หญิงสาวถามเสียงเบา ปล่อยมันไปหรือยึดมันไว้จนเจ้าหายไปเอง แม่นางกะหลำกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากราวกับเต็มไปด้วยฝุ่นจากศตวรรษก่อน ข้าเพียงอยากมีชีวิตที่ไม่เดียวดาย หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนเหมือนมาจากกำแพงทั้งสี่ด้าน ไม่มีใครเดียวดายหรอกแม่ เราทุกคนยังอยู่ที่นี่ในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้น เงาหญิงทั้งหมดในหมอกเริ่มเดินเข้าหานาง ร่างของพวกเธอค่อยๆละลาย กลายเป็นเส้นแสงบางๆ และรวมตัวเข้าสู่ร่างของแม่นางกะหลำ เสียงกรีดร้องดังออกมาจากปากของนาง ร่างกายสั่นสะท้านรุนแรง ตะเกียงบนแท่นหินลุกเป็นไฟสูงจนแตะเพดาน ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวเหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกบีบเข้าด้วยกัน แสงสว่างวาบขึ้น ก่อนจะดับวูบลง เมื่อทุกอย่างสงบ โบสถ์เก่าก็เหลือเพียงเถ้าถ่าน แต่ในหมอกที่ยังลอยหนาแน่นนั้น มีเงาเพียงหนึ่งร่างยืนอยู่ เธอสวมชุดของแม่นางกะหลำ แต่ใบหน้าคือหญิงสาวคนนั้น ผมดำยาวสยายลงถึงเอว ในดวงตาคู่นั้นมีภาพสะท้อนของเมืองร้างทั้งเมือง หมอกเคลื่อนวนรอบตัวเธอเหมือนสรรเสริญ เธอก้มมองมือตัวเอง ผิวซีดและเย็นเหมือนกระจกน้ำ แต่ใต้ผิวนั้นมีแสงสีทองไหววูบ แสงของเวลา แสงของพันธนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงกระดิ่งเล็กดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากในอกของเธอเอง จังหวะนั้นคล้ายเสียงหัวใจ แต่ไม่ใช่ของมนุษย์ หญิงสาวหันกลับไปยังเส้นทางที่ทอดผ่านหมู่บ้านเก่า บ้านแต่ละหลังจมอยู่ในหมอก ไม่มีเสียงคน ไม่มีแม้แต่เงาสัตว์ เพียงเสียงกังหันลมโบราณที่หมุนช้าๆด้วยแรงลมที่ไม่มีที่มา เธอก้าวเดิน ทุกก้าวที่เหยียบ พื้นดินก็แตกออก กลายเป็นเส้นแสงที่คืบคลานไปทั่วเมือง และในเสี้ยววินาทีนั้น เมืองร้างทั้งเมืองเริ่มเปล่งเสียงต่ำ เหมือนเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตยักย้ายที่กำลังตื่นจากนิทรา เธอหยุด ยืนอยู่กลางหมอก สายตาจ้องไปยังปลายทางของถนนเก่า ที่นั่น มีร่างหนึ่งยืนรออยู่ หญิงชราในชุดคลุมสีเทา มือหนึ่งถือกระบุงไม้ไผ่ อีกมือหนึ่งถือกระจกบานเล็กที่แตกเป็นรอยร้าว แม่นางกะหลำอีกคนหนึ่ง หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรง แต่ยิ่งเข้าใกล้ ร่างของหญิงชราก็เริ่มซีดจาง เหมือนเงาที่กำลังจะหายไปในแสงเช้า เจ้ามาสายไปอีกแล้ว เสียงแผ่วเบานั้นดังขึ้นก่อนที่เงาร่างจะหายวับไป หญิงสาวยืนนิ่ง มือสั่น น้ำตาไหลลงบนพื้นดินที่ร้าวแตก จากรอยน้ำตานั้น เมล็ดเล็กๆงอกขึ้น กลายเป็นดอกไม้สีขาวเรืองแสง ดอกไม้ที่บานเพียงในยามที่เวลาไขว้กัน เธอคุกเข่าลง มองดอกไม้นั้น และในแสงเรืองนั้น เธอมองเห็นเงาของเด็กทารกคนหนึ่งกำลังนอนยิ้มอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เสียงหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว เป็นเสียงหัวใจของโลกทั้งใบที่เริ่มเดินอีกครั้งในเส้นทางของเวลาใหม่ก่อนจะไปดูเรื่องราวกันฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคะแล้วมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุณคิดว่าการที่เธอถูกทรมานมันสมควรหรือไม่สมควรและถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณคุณจะทำยังไง เอาล่ะ มาเริ่มเล่าต่อกันเลย แสงของดอกไม้สีขาวเรืองแสงค่อยๆกระจายออกไปทั่วพื้นดิน แต่ละกลีบปล่อยละอองแสงเล็กๆลอยขึ้นฟ้า เหมือนดวงวิญญาณนับพันที่ถูกปลดปล่อยจากคำสาปแห่งเวลา หญิงสาวยื่นมือไปแตะกลีบดอกไม้ สัมผัสนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด ความรู้สึกนั้นต่างจากความเย็นชาที่เคยห่อหุ้มเธอมาตลอด มันเหมือนการได้ หายใจ ครั้งแรกในชีวิตที่ไม่มีลมหายใจ เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากในอกของเธอเอง เธอก้มมอง และเห็นเงาสะท้อนของทารกในแสงนั้น เด็กคนนั้นกำลังยิ้ม รอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเศร้า หนูคืออะไร เธอพึมพำ เสียงของเธอสั่น ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเป็นภาพลวงหรือความจริง ลมหนาวพัดผ่านอีกครั้ง หมอกแยกออกจากกัน เผยให้เห็นถนนสายเดิมที่ทอดไปยังใจกลางเมือง บ้านเรือนที่เคยผุพังกลับค่อยๆฟื้นคืนรูปร่าง หลังคากลับมาต่อกัน หน้าต่างเปิดออก เสียงหัวเราะของผู้คนดังแผ่วในอากาศ หญิงสาวหันมองรอบตัวด้วยความงุนงง เมืองที่เคยตายกลับมีชีวิตอีกครั้ง แต่บางสิ่งในบรรยากาศยังไม่ถูกต้อง ผู้คนที่เดินผ่านไปมาไม่มีเงา และทุกคนมีใบหน้าเหมือนเธอ เธอก้าวเข้าไปใกล้หญิงคนหนึ่งในชุดแม่ค้าขายผัก หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มเหมือนในกระจก แม่นางกะหลำข้าเฝ้ารอเจ้ามานาน หญิงสาวถอยหลัง เจ้าเป็นใคร ข้าเป็นเวลาในวันที่เจ้ายังไม่เกิด เสียงนั้นอ่อนโยนแต่แฝงด้วยพลังที่ทำให้หัวใจสั่น เจ้าพยายามย้อนเวลาเพื่อเปลี่ยนอดีตแต่ทุกครั้งที่เจ้าทำเช่นนั้นเมืองนี้จะสูญหายอีกครั้งในหมอก หญิงสาวสั่นศีรษะ ข้าเพียงอยากลบความผิดของข้าอยากให้ลูกข้าได้เกิดจริงๆ แม่ค้าผักยิ้มเศร้า ไม่มีลูกคนใดที่เกิดจากเวลามีเพียงเงาที่สลักอยู่ในวงจรแห่งความเสียใจ ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ดังกังวานจนพื้นดินสะเทือน หมอกพุ่งขึ้นจากพื้นเหมือนคลื่นทะเล ผู้คนทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหวในทันที โลกทั้งใบเหมือนถูกแช่แข็ง หญิงสาวยืนนิ่ง ในมือยังคงถือดอกไม้สีขาว แสงจากมันเริ่มมืดลง แต่ในเงานั้นกลับเห็นภาพบางอย่างเคลื่อนไหว เป็นภาพของแม่นางกะหลำในวัยสาวกำลังยืนอยู่ในบ้านไม้กลางหุบเขา อุ้มทารกไว้แนบอก ทารกคนนั้นมีดวงตาเหมือนเธอทุกประการ หญิงสาวพยายามแตะภาพนั้น แต่ปลายนิ้วสัมผัสเพียงอากาศ ภาพค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงของแม่นางกะหลำที่เอ่ยเบาๆ เจ้าคือสิ่งที่ข้าไม่กล้ายอมรับ เจ้าคือผลจากความกลัวของข้าเอง เสียงนั้นเหมือนลมหายใจสุดท้ายของผู้กำลังจะดับสูญ และในเสี้ยววินาทีนั้น หญิงสาวเข้าใจทุกอย่าง เธอคือตัวตนที่เกิดจากความผิดพลาดของเวลา เป็นภาพสะท้อนของหญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยให้อภัยตัวเอง ทุกครั้งที่แม่นางกะหลำทำพิธีเรียกลูก เวลาจะสร้างเธอขึ้นใหม่ ในร่างต่างวัย ในเมืองที่ตายและเกิดซ้ำไม่มีที่สิ้นสุด หญิงสาวหลับตา น้ำตาไหล แต่รอยยิ้มกลับผุดขึ้นบนใบหน้า เธอยกมือวางดอกไม้สีขาวลงบนพื้น และกล่าวเสียงเบา ถ้าข้าคือวงจร ขอให้ข้าจบตรงนี้ ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน หมอกพุ่งขึ้นสูง เสียงระฆังกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ฟ้าผ่าฉีกท้องฟ้าเหนือเมืองเป็นสองส่วน บ้านเรือนเริ่มละลาย ผู้คนแตกสลายเป็นละอองแสง ทุกสิ่งกลับคืนสู่ความว่างเปล่า มีเพียงร่างของหญิงสาวที่ยังยืนอยู่ตรงกลาง แสงสีทองค่อยๆปกคลุมตัวเธอ เหมือนมือของใครบางคนกำลังอบอุ้ม เสียงกระซิบดังขึ้นแผ่วเบาในหู เมื่อเจ้าหยุดย้อนเมืองจะได้พัก หญิงสาวเปิดตาอีกครั้ง หมอกหายไป เมืองร้างเงียบสงัด เหลือเพียงดอกไม้สีขาวดอกเดียว บานอยู่บนพื้นหินหน้าซากโบสถ์เก่า และตรงกลางดอกไม้นั้น มีตะเกียงเล็กๆ เปลวไฟสีทองลุกไม่อย่างสงบ ไม่ร้อน ไม่ดับ เหมือนหัวใจของเวลา ที่ยังคงเต้นอยู่ในความเงียบของโลกที่ลืมชื่อเธอไปแล้ว สายหมอกค่อยๆหายไปจากเมืองร้าง เผยให้เห็นทิวเขาสูงที่โอบล้อมทุกทิศ แสงอาทิตย์แรกของวันส่องลอดเมฆ ตกกระทบลงบนตะเกียงทองเล็กๆที่ยังลุกไม่อย่างสงบ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่หน้าดอกไม้สีขาว ร่างของเธอโปร่งแสงจนเห็นลมหายใจผ่าน รอบตัวไม่มีเสียงใดเลย มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆ ราวกับนับเวลาถอยหลังให้ใครบางคนกลับบ้าน เธอมองไปที่ตะเกียง เปลวไฟนั้นสั่นเบา เหมือนตอบสนองต่อการจ้องมองของเธอ ราวกับมีชีวิต เหมือนมันกำลังจำได้ว่าเคยเป็นเธอมาก่อน ความทรงจำที่ถูกกลืนโดยเวลาเริ่มผุดกลับมา ภาพของแม่นางกะหลำในวัยสาว ภาพของหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ภาพของหญิงชราที่อุ้มเด็กน้อยในอ้อมแขน และเสียงกระซิบที่บอกว่าลูกของเวลาเกิดจากความรักที่ไม่ยอมตาย หญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้ตะเกียง แสงจากมันอบอุ่นกว่าที่เคย แต่ในแสงนั้น เธอเห็นภาพสะท้อนของหญิงชรานั่งอยู่ ผมขาวบางรอยยิ้มอ่อนโยน ในตาของเธอไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความสงบของคนที่ยอมปล่อยทุกสิ่งกลับคืนสู่ที่ของมัน หญิงสาวทรุดตัวลงคุกเข่าตรงหน้าตะเกียง มือที่สั่นเทาแตะขอบโลหะเย็น เปลวไฟลามขึ้นมาตามปลายนิ้ว แต่แทนที่จะเผามันกลับหลอมรวมเข้ากับผิว แสงนั้นซึมเข้าสู่ร่าง จนทั้งตัวของเธอสว่างดั่งดวงดาวที่ตกลงบนแผ่นดิน เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเธอ เจ้าคือข้าและข้าคือเจ้า ความทรงจำทั้งหมดปะทุขึ้นราวกับทะเลเพลิง เธอเห็นตัวเองในทุกช่วงอายุ เห็นการเกิดการตายการย้อนเวลา เห็นเมืองร้างที่สร้างขึ้นเพราะคำสาบาน เห็นทุกชีวิตที่หายไปในหมอก เพราะเธอเพียงไม่กล้ารับความจริงว่าเวลาไม่อาจหวนกลับ น้ำตาไหลจากดวงตา แต่เมื่อหยดลงพื้นมันกลายเป็นประกายแสง แสงเหล่านั้นลอยขึ้นสูง แตะยอดไม้ที่แห้งกรัง และทันใดนั้นต้นไม้กลับแตกใบเขียวอีกครั้ง เสียงนกตัวแรกของฤดูบินผ่านฟ้าเหนือเมืองที่ฟื้นคืนชีพ หญิงสาวยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยการให้อภัย ทั้งต่ออดีตต่อเวลาและต่อตัวเอง เธอยืนขึ้น สายลมอุ่นพัดผ่านปลายผมดำของเธอ ร่างกายค่อยๆจางลง กลายเป็นละอองแสงสีทองที่ลอยขึ้นฟ้า ก่อนจะหายไปในแสงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น เมืองร้างกลับกลายเป็นเมืองที่มีชีวิตอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเล่นริมลำธาร เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นอย่างอ่อนโยน ผู้คนเดินผ่านถนนสายเก่าโดยไม่รู้เลยว่า ใต้พื้นหินที่พวกเขาเหยียบ เคยเป็นที่ฝังของตะเกียงทองที่เก็บหัวใจของเวลาไว้ แสงสุดท้ายของตะเกียงดับลงอย่างเงียบงัน แต่กลิ่นหอมจากดอกไม้สีขาวยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ราวกับเป็นลมหายใจของหญิงคนหนึ่ง ที่เลือกจะหยุดวิ่งหนีจากอดีต และมอบเวลาให้เดินต่อไปข้างหน้า หลายร้อยปีผ่านไป ตำนานของแม่นางกะหลำยังถูกเล่าขานในเมืองนั้น ว่ามีหญิงคนหนึ่งซึ่งคลอดลูกที่แก่กว่าตัวเอง10 ปี และลูกคนนั้นคือกุญแจที่เปิดปริศนาแห่งเวลา ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนั้นจริงหรือเพียงนิทาน แต่ทุกเช้าตรู่เมื่อหมอกลงหนา ชาวบ้านบางคนยังได้ยินเสียงกระดิ่งแผ่วเบาจากหุบเขา เสียงที่เหมือนเสียงเด็กหัวเราะอยู่ในอ้อมแขนของแม่ และแสงสีทองบางเบาที่ลอยอยู่เหนือดอกไม้สีขาวเพียงดอกเดียว บางคนบอกว่านั่นคือแม่นางกะหลำที่ยังคงเดินเฝ้ามองเวลา เฝ้ามองโลกที่เธอเคยทำให้หยุด และปล่อยให้มันเต้นต่อไปอย่างสงบ เหมือนหัวใจที่เรียนรู้ว่า แม้จะเดินช้าเพียงใด แต่เวลาจะไม่มีวันหายไป ตราบใดที่ยังมีความรักเหลืออยู่ในลมหายใจของมนุษย์คืนหนึ่งในฤดูฝน สายหมอกหนาอีกครั้งปกคลุมเมืองทั้งเมือง แต่คราวนี้ไม่ใช่หมอกเย็นแห่งความตาย หากเป็นหมอกนุ่มละมุนที่มีกลิ่นของดอกไม้ขาวจากกลางโบสถ์เก่า เด็กหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านได้ยินเสียงกระดิ่งแผ่วเบา เธอเดินออกจากบ้าน ถือโคมเล็กๆในมือ แสงจากโคมสะท้อนกับละอองหมอกจนเป็นแถบสีทอง เธอก้าวเดินตามเสียงนั้น ผ่านสะพานไม้ ผ่านลำธารที่สะท้อนแสงดาว เสียงกระดิ่งค่อยๆดังชัดขึ้น บางครั้งเหมือนอยู่ใกล้หู บางครั้งเหมือนมาจากท้องฟ้าไกลโพ้น เมื่อเธอมาถึงลานหินหน้าซากโบสถ์ เธอเห็นดอกไม้สีขาวดอกเดียวบานอยู่ กลีบของมันเปล่งแสงนุ่มนวล รอบๆมีกลิ่นหอมอ่อนที่ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นในอก เด็กหญิงคุกเข่าลงมองดอกไม้อย่างหลงไหล แล้วเธอเห็นเงาของหญิงคนหนึ่งสะท้อนอยู่ในแสงนั้น หญิงในชุดผ้าขาวใบหน้านุ่มนวล ผมยาวปลิวตามลม เธอยืนมองเด็กหญิงด้วยแววตาอ่อนโยน เจ้ามาแล้ว เสียงนั้นนุ่มเหมือนสายฝนที่ตกลงบนใบไม้ เด็กหญิงขมวดคิ้ว คุณเป็นใคร หญิงในแสงยิ้ม ข้าเคยเป็นใครมาก่อนก็ไม่สำคัญแล้ว ข้ารอใครบางคน รอหัวใจที่จะทำให้เมืองนี้มีชีวิตอีกครั้ง เด็กหญิงจ้องมองแสงนั้นอย่างไม่กลัว แล้วทำไมข้าถึงได้ยินเสียงกระดิ่งของท่านทุกคืน หญิงในแสงย่อตัวลง สัมผัสเส้นผมของเด็กหญิงเบาๆ มือของเธอเย็นแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เพราะเจ้ามีสิ่งที่ข้าไม่มี เจ้ากล้าจะจำ ดวงตาของเด็กหญิงสะท้อนแสงทอง ภาพในใจผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เธอเห็นโบสถ์นี้ในอีกยุคหนึ่ง เห็นหญิงชราอุ้มเด็กทารก เห็นเมืองที่กำลังถูกหมอกกลืนกิน และได้ยินเสียงร้องไห้ที่ดังก้องจากทุกมุมของเวลา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงเศร้า แต่หัวใจของเธอสั่นเหมือนกำลังรับรู้บางสิ่งที่ลึกเกินกว่าจะอธิบาย หญิงในแสงยกมือขึ้น ในอุ้งมือของเธอมีตะเกียงทองเล็กๆ เปลวไฟข้างในลุกไหวเบาๆ นี่คือแสงสุดท้ายของข้า เธอกล่าว แต่หากเจ้ารับมันไว้มันจะกลายเป็นแสงแรกของเจ้า เด็กหญิงลังเล แต่เมื่อเธอยื่นมือออกไป ตะเกียงนั้นลอยเข้าหาเธอช้าๆ เปลวไฟสัมผัสฝ่ามือ อบอุ่นและเบาเหมือนหายใจ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปกคลุมทั้งลานหิน เสียงระฆังดังขึ้นในอากาศ แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงแห่งคำสาป หากเป็นเสียงของการปลดปล่อย บ้านเรือนในเมืองเริ่มส่องแสงจากภายใน หน้าต่างเปิดออก ผู้คนก้าวออกมาจากเงา เด็กๆวิ่งเล่น ผู้เฒ่ากลับมานั่งใต้ต้นไม้ ราวกับพวกเขาตื่นขึ้นจากความฝันอันยาวนาน หญิงในแสงค่อยๆจางหาย แต่ก่อนจะหายไปเธอยื่นหน้ามากระซิบ เมื่อใดที่หมอกกลับมาเจ้าจะเป็นผู้รักษาเวลาแทนข้า เด็กหญิงก้มลง น้ำตาไหลจากดวงตา แต่ในอกกลับรู้สึกอุ่นจนหัวใจเต้นแรง รุ่งเช้า ผู้คนในหมู่บ้านพบเด็กหญิงคนนั้นนั่งอยู่หน้าดอกไม้สีขาว ในมือมีตะเกียงทองเล็กๆที่ส่องแสงเบา ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่นั่นได้อย่างไร แต่ตั้งแต่วันนั้นหมอกในหุบเขาไม่เคยหนาอีกเลย และในทุกเช้าตรู่ แสงสีทองจากตะเกียงเล็กๆจะส่องออกมาจากหน้าต่างบ้านของเธอ บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงแสงจากเปลวไฟธรรมดา แต่ผู้เฒ่าที่เคยผ่านยุคของเมืองร้าง มักจะยิ้มและพูดเบาๆว่า แม่นางกะหลำกลับมาแล้ว แต่ครั้งนี้เธอมาในร่างของเวลาใหม่ เวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคน ไม่มีใครจำชื่อจริงของแม่นางกะหลำได้อีก แต่ในหมู่บ้านแห่งนั้น ผู้คนยังคงเล่าเรื่องของหญิงชรา ที่เคยคลอดลูกสาวที่แก่กว่าตัวเอง10 ปี และลูกคนนั้นคือผู้ที่หลอมรวมเวลา เพื่อให้โลกเดินต่อไป ทุกครั้งที่หมอกลง เสียงกระดิ่งจะดังขึ้นอีกครั้ง บางคนบอกว่ามันเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่าน แต่บางคนกลับได้ยินชัดว่า เป็นเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง ที่ยังคงเฝ้าระวังเวลาไม่ให้หลงทาง เหมือนแม่ของเธอเคยทำมาเมื่อหลายร้อยปีก่อน และดอกไม้สีขาวกลางโบสถ์เก่า ยังคงบานเพียงหนึ่งดอกเสมอ ไม่มีใครเด็ดมันได้ เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายาม หมอกจะกลับมา พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าปลุกเวลาให้ย้อนคืนอีกเลย หลายสิบปีผ่านไป เด็กหญิงในวันนั้นเติบโตเป็นหญิงสาว เธอยังคงถือครองตะเกียงทองที่เปล่งแสงนุ่มนวลไม่เคยมอด ผู้คนในหมู่บ้านเรียกเธอว่า ผู้เฝ้าแสง เธอไม่เคยจากหมู่บ้านไปไหน แต่ทุกค่ำคืนเธอจะเดินไปยังซากโบสถ์เก่า จุดตะเกียงไว้หน้าดอกไม้สีขาวเพียงดอกเดียว วันหนึ่งฤดูฝนกลับมาอีกครั้ง สายหมอกเริ่มหนาเหมือนคืนแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น หญิงสาวรู้ทันที เวลาของข้าใกล้หมดแล้ว เธอเดินฝ่าหมอกไปยังลานหิน ถือตะเกียงทองไว้แนบอก ในแสงนั้น เธอเห็นเงาของหญิงในชุดขาวอีกครั้ง ใบหน้าเดิมแต่อ่อนโยนกว่าครั้งก่อน หญิงในแสงยิ้มอย่างภาคภูมิ เจ้าทำได้ดีมาก เสียงนั้นกล่าวเบาๆ หมอกแห่งคำสาปไม่อาจกลับมาอีกแล้ว หญิงสาวก้มศีรษะน้ำตาเอ่อคลอ แต่ข้ายังมีคำถามหากไม่มีข้าใครจะเฝ้าเวลา หญิงในแสงยื่นมือมาสัมผัสตะเกียง เปลวไฟภายในลุกสว่างขึ้นจนกลายเป็นแสงสีทองทั่วท้องฟ้า แสงนี้ไม่ต้องมีผู้เฝ้าอีกต่อไป เพราะเจ้าทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกแล้ว ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงจากหมอก เป็นเสียงจากหัวใจของผู้คนในหมู่บ้าน ที่กำลังจุดตะเกียงเล็กๆตามหน้าบ้านของตนเอง หญิงสาวมองดูแสงนับร้อยที่เริ่มส่องสว่างทั่วหุบเขา หมอกค่อยๆจางลง ฟ้าสีทองเผยให้เห็นเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิต เธอยิ้มทั้งน้ำตา แล้วค่อยๆวางตะเกียงทองไว้ข้างดอกไม้สีขาว เมื่อถึงเวลาเจ้าคงต้องพัก เสียงของหญิงในแสงกระซิบ แสงจากตะเกียงหลอมรวมกับกลีบดอกไม้ ดอกไม้เริ่มเปล่งแสงแรงขึ้น แล้วสงบลงอย่างอ่อนโยน เหลือเพียงกลิ่นหอมบางๆลอยไปตามลม รุ่งเช้า ผู้คนมาพบเพียงดอกไม้สองดอกบานเคียงกัน ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวอีกต่อไป แต่บนหินหน้าดอกไม้มีรอยสลักจางๆปรากฏขึ้นว่า เมื่อแสงยังอยู่เวลาไม่เคยตาย จากวันนั้นเป็นต้นมา หมอกในหุบเขาแห่งนั้นไม่เคยกลับมาอีกเลย ทุกปีในวันเดียวกัน เสียงกระดิ่งจะดังขึ้นเบาๆพร้อมสายลม และเด็กๆรุ่นใหม่จะจุดตะเกียงเล็กๆหน้าบ้าน พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะธรรมเนียมหรือความเชื่อ แต่ผู้เฒ่าจะยิ้มทุกครั้งที่เห็น และพูดคำเดิมเบาๆว่า ผู้เฝ้าเวลาได้กลับบ้านแล้ว พระจันทร์เสี้ยว